คนท้องหรือคนให้นมบุตรสามารถทานได้ไหมคะ Glutamax นะคะกินกับอาหารเสริมตัวอื่นได้ไหมคะทาน Glutamax ช่วงเวลาไหนดีคะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel จ้า วันนี้นะคะฟ้าไม่ได้จะมาแต่งหน้าทุกคนได้ดูกันนั่นเองเนาะแต่วันนี้นะคะฟ้าจะมาพูดเกี่ยวกับ Glutamax นั่นเองนะคะมีใครหลายๆคนสงสัยในอาหารเสริม Glutamax เจ้าตัวนี้นั่นเองเนาะวันนี้ฟ้าจะมาตอบคำถามหรือจะมาพูดไขข้อสงสัยในตัว Glutamax นั่นเองเนาะก่อนที่จะไปไขข้อสงสัยนะคะฟ้าจะบอกสรรพคุณของ Glutamax ให้ฟังนะคะแล้วก็ปัญหาที่ฟ้าเจอเนาะว่าทำไมฟ้าถึงต้องกิน Glutamax เจ้าตัวนี้เนาะอย่ารอช้าไปฟังกันเลยดีกว่าจ้ะ ปัญหาที่ฟ้าเจอและทำไมฟ้าต้องกิน Glutamax นะคะเพราะว่าฟ้านะคะเป็นสิวผิวดูไม่นุ่มชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ฟ้ามีผิวที่คล้ำเสียด้วยนะคะผิวไหม้จากแดดนั่นเองเนาะและถามว่าตอนเนี้ยเป็นสิวไหมอย่างเช่นเม็ดนี้เลยเนาะคือเป็นที่ฮอร์โมนนะฮอร์โมนฟ้ามันแบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะทุกคนแบบฮอร์โมนเพศชายเยอะกว่าเพศหญิงทำให้ฟ้าแบบว่าฮอร์โมนมันเหวี่ยงประจำเดือนมาบ้างไม่มาบ้างเข้าใจบ้างทุกคนมันเลยแบบว่าเป็นสิวนั่นเองเนาะคือถ้าถามว่าเทียบกับเมื่อก่อนสิวขึ้นเยอะไหมก็เมื่อก่อนสิวขึ้นเยอะกว่านี้มากช่วงที่ฟ้าเป็นประจำเดือนนะตอนเนี่ยสิวขึ้นแค่เม็ดเดียวและผิวหน้ายังดีอยู่และตอนนี้ฟ้าไม่ได้แต่งหน้าแม้แต่อย่างใดเลยนะคะไม่ได้ลงรองพื้นหรือไม่ได้อะไรเลยนะคะเขียนแค่คิ้วก็ทาลิปมันผิวหน้าโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าไม่รวมกับแผ่นแปะสิวเนาะ และทำไมฟ้าถึงไว้ใจในการกิน Glutamax บอกเลยว่าน่าไว้วางใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าอาหารเสริมเจ้าตัวนี้เขามียอดขายอันดับหนึ่งในเซเว่นในระยะเวลาเจ็ดปีซ้อนเลยทีเดียวเนาะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะเป็นอาหารเสริมที่มีคนกินเยอะและรีวิวเยอะแล้วพูดกันปากต่อปากว่าเอ้ยอาหารเสริม Glutamax เจ้าตัวนี้คือมันดีจริงๆแล้ว Glutamax เจ้าตัวนี้นะคะที่ฟ้าไว้วางใจและมั่นใจในการกินเพราะว่าเขาผ่านการรับรองจากอย.และผลิตโดยโรงงาน จี เอ็ม พี นั่นเองเนาะซึ่งเป็นที่แบบว่าฟ้าเลยไว้วางใจมากๆเลยนะคะ เรียกจะบอกว่า Glutamax เจ้าตัวนี้นะคะสารสกัดของเขามาจากธรรมชาติผักและผลไม้ล้วนๆเลยนะคะคือเรียกว่าไม่มีสารตกค้างในร่างกายเราอย่างแน่นอนเนาะเพราะว่ามีส่วนผสมทั้งหมดเก้าอย่างเลยในแคปซูลเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นแอลกลูตาไทโอนนะคะ ascorbic acid นะคะ alpha lipoic acid นะคะแล้วก็สารสกัดจากส้มและ acerola cherry สารสกัดมาจากมะเขือเทศเปลือกสนแล้วก็เมล็ดองุ่นและอย่างสุดท้ายนะคะมี zinc amino chelate นั่นเองเนาะคือเป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติผักและผลไม้ล้วนๆเลยนะคะฟ้าเลยไว้วางใจอย่างแน่นอนนะคะเพื่อที่จะบอกว่าไม่มีสารเคมีตกค้างในร่างกายของเราฟ้าเลยเลือกกิน Glutamax เจ้าตัวนี้นั่นเองเนาะ แล้วประโยชน์ของ Glutamax นะคะถ้าสมมติเรากินเข้าไปเราจะเห็นผลอะไรยังไงบ้างนะคะก็ Glutamax นะคะถ้าเรากินเข้าไปเราก็จะได้ผิวพรรณที่ขาวเนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็กระจ่างใสไร้สิวสร้างความมั่นใจให้กับเราอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะคะถ้าใครกินในระยะเวลาที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะแบบกินเป็นปีๆอย่างเงี้ยพวกฝ้ากระก็จะค่อยๆจางลงและหายไปนั่นเองเนาะนี่คือประโยชน์ของ Glutamax นะคะที่เรากินแล้วเราจะได้นั่นเองนะคะ เอาล่ะทุกคนนะคะมาถึงเวลาที่ฟ้าจะมานั่งไขข้อสงสัยเกี่ยวกับอาหารเสริม Glutamax ที่ทุกคนสงสัยและทุกคนถามฟ้ามานะคะเราจะมาไขข้อสงสัยกันเลยดีกว่าจ้าคำถามแรกเลยดีกว่าเนาะ Glutamax นะคะกินกับอาหารเสริมตัวอื่นได้ไหมคะส่วนตัวฟ้าเองนะคิดว่าทานได้นะคะเพราะว่าคืออาหารเสริม Glutamax ที่ฟ้ากินอยู่นะฟ้าก็ทานคู่กับตัวอื่นด้วยนะเช่นคอลลาเจนเอยวิตามินซีเอยคือแบบมันทานได้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยแถมผิวพรรณดีขึ้นด้วยเหมือนช่วยกันแบบว่าสร้างผิวให้เราดูสวยมากยิ่งขึ้นเนาะส่วนตัวฟ้าคิดว่าทานได้นะคะข้อต่อไปนะคะอายุเท่าไหร่ถึงจะทาน Glutamax ได้นะคะคือส่วนตัวฟ้าคิดว่าอาหารเสริมแต่ละอย่างมันขึ้นอยู่กับช่วงวัยของแต่ละคนบางคนนะแบบประถมก็ถามว่าสามารถทาน Glutamax ได้ไหมคะส่วนตัวฟ้าคิดว่าประถมทานพวกแคลเซียมน้ำมันตับปลาจะดีที่สุดนะคะแต่ส่วนตัวฟ้าคิดว่าอายุสิบห้าปีขึ้นไปแล้วกันเนาะอาหารเสริมแต่ละอาหารเสริมมันขึ้นอยู่กับช่วงอายุวัยที่เราควรที่จะต้องทานนั่นเองเนาะนั่นแหละทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคนท้องหรือคนให้นมบุตรสามารถทานได้ไหมคะขึ้นชื่อเลยว่าคนท้องกับคนที่ให้นมบุตรไม่สามารถทานได้นั่นเองนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะมีผลกระทบอะไรเกี่ยวกับน้องนะคะคือคนท้องอะเนาะระวังแม้กระทั่งต้องทาครีมเข้าใจปะแล้วอีกอย่างหนึ่งคนท้องอะคือมันต้องออร์แกนิกเข้าไว้อะทุกคนเข้าใจใช่ไหมเออไม่ใช่ว่าอาหารเสริมมีสารอันตรายนะคะแต่ว่าฟ้าคิดว่ามันไม่ควรที่จะแบบว่าให้คนท้องทานเนาะและส่วนคนให้นมบุตรนะคะยังทานไม่ได้นะคะเพราะว่าสารอาหารที่เรากินเข้าไปอะมันจะส่งต่อลูกโดยเฉพาะใช่ไหมอันนี้ฟ้าก็ไม่ได้แบบเป็นแม่คนนะคะแต่ส่วนตัวฟ้าคิดว่าทานไม่ได้นั่นเองเนาะผู้ชายทานได้ไหมครับไฟจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศไหนนะคะก็สามารถทานได้นะส่วนตัวฟ้าเองก็ทานแฟนฟ้าเองก็ทานนะคะเออก็ทานได้แถมทำให้ผิวพรรณดีขึ้นด้วยนะคะข้อต่อไปมีผลข้างเคียงไหมคะคือจะบอกว่าอาหารเสริม Glutamax เจ้าตัวนี้นะคะไม่มีผลข้างเคียงกับเราอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าสารสกัดจากอาหารเสริม Glutamax เจ้าตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติผักและผลไม้โดยเฉพาะนั่นเองเนาะและอีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าสมมติเป็นสารอันตรายต่อร่างกายนะคะเขาจะไม่ผ่านอย.เข้าใจใช่ปะเออนั่นแหละคือเอาง่ายว่าไม่มีผลข้างเคียงกับร่างกายเราอย่างแน่นอนนะจ๊ะคนไม่เป็นสิวทานได้ไหมคะจะบอกว่าคนไม่เป็นสิวก็สามารถทานได้นะคะถ้ายิ่งทานจะยิ่งดีมากๆเลยเนาะเพราะว่าอาหารเสริมเจ้าตัวนี้นะคะเป็นอาหารเสริมที่บำรุงจากภายในสู่ภายนอกสมมติผิวเราดีอยู่แล้ว บำรุงให้มันดีขึ้นไปอีกเอาง่ายว่ายิ่งทานยิ่งสวยนั่นเองเนาะจะเป็นสิวหรือไม่เป็นสิวก็ทานได้นะคะทานช่วงเวลาไหนดีคะคือ Glutamax เจ้าตัวนี้นะคะฟ้ากินนะคะทุกคืนก่อนนอนนะคะ หนึ่งถึงสอง เม็ดแต่ถ้าสมมติว่าคนที่ทำงานกลางคืนแต่นอนตอนเช้านะคะเอาง่ายว่าเรานอนตอนไหนก็กินตอนนั้นนั่นเองเนาะขึ้นอยู่กับว่าเราจะนอนตอนไหนคำถามนี้แบบยอดฮิตมากหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะและราคาเท่าไหร่คะคลิปนี้นะคะฟ้าจะมาตอบอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะซองเล็กนะคะมีทั้งหมดเจ็ดแคปซูลราคาเก้าสิบเก้าบาทหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะคะถ้าเป็นกล่องแบบนี้นะคะข้างในกล่องนี้นะคะจะมีทั้งหมดสามซองนะคะทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแคปซูลนะคะราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะหาซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขาเลยเนาะส่วนซองใหญ่แบบนี้นะคะข้างในนี้มีทั้งหมดสามสิบแคปซูลราคาซองนี้นะคะก็อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะหาซื้อได้ที่บูธทุกสาขาเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนก่อนที่ฟ้าจะมาปิดคลิปนี้นะคะฟ้าขอบอกก่อนเลยว่าถ้าฟ้าทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรใน Glutamax เจ้าตัวนี้นะคะสามารถเม้นบอกใต้คลิปได้นะคะฉีดยาแล้วไม่กัดเนาะโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้านะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดเนาะก็ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเจอกันเนาะบ๊ายบาย